สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 3 มีนาคม 2568 วันนี้ก็ยังถือว่ายังดีนั่นเองครับมีแต่บางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงไปนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราดีขึ้นหรือไม่ดีอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันนะครับก็คือ 1 สภาพของอากาศ 2 การใช้ยาง 3 เศรษฐกิจของโลก 4 อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรา 5 ราคาน้ำมันตลาดโลก 6 การเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูกันที่อันดับแรกราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 70 บาทวันนี้ไม่ค่อยดีปรับตัวลดลง 70 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดี 68 บาท 67 สตางค์วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 14 สตางค์ราคาท้องถิ่น 65 บาท 67 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 72 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 83 สตางค์ราคาท้องถิ่น 69 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 64 บาท 20 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 61 บาท 20 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสดวันนี้ 23 บาท 10 สตางค์ปรับไม่บวกไม่ขึ้นก็คือราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับราคาท้องถิ่น 29 บาท 10 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55 ชั่วโมงยางพักชั่วโมง 35 บาท 31 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 23 บาท 31 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 41 บาท 73 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 38 บาท 73 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเคลฟ 44 บาท 98 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 41 บาท 98 สตางค์นั่นเองครับสำหรับราคาตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางจังหวัดสงขลาสำหรับราคาท้องถิ่นนั้นแต่ละพื้นที่จะซื้อขายไม่เท่ากันจะไม่ได้กับราคาตรงนี้ก็คือซื้อกันแต่ละพื้นที่นั้นก็ปรับขึ้นหรือลดลงก็ไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับขึ้นอยู่กับคุณภาพยางและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องและกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศว่าตลาดไหนยางชนิดไหนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ